สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้พาน้องใบบอนนะคะ มาสวนแต่ว่าก็พอมาถึงนะคะ ตอนนี้ผูกเปเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ ดีนะคะที่ยังมีซุ้มที่พรรณภาซื้อแล้วก็เอามาตั้งไว้ที่นี่นะคะ ฝนตกแล้ว ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ว่าจะพามาชมไม้สวยๆสักหน่อยค่ะ มาพร้อมกับสายฝนนะคะ ก็ สวนบอนนะคะเฮียมาทำตู้เพิ่มให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นสี่เมตรเนี่ยได้อีกสองตู้แล้วนะคะ ที่เฮียมาทำให้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปลูกลงไป เพราะว่าตัวล็อกยังไม่ได้ติดนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ปลูกไม้ค่ะ ก็สำหรับสวนพรรณภานะคะสวนเล็กๆเนาะก็ตอนนี้ก็พรรณภาโอเคแล้วล่ะค่ะ ก็สงสัยก็ต้องหยุดทำตู้แล้ว เพราะตอนนี้เราก็ เพียงพอแล้วนะคะ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว ก็ก็คงจะไม่ทำต่อแล้ว เพราะว่าด้านด้านตรงนี้ก็เป็นไม้เป็นเป็นที่สำหรับเราไว้ปลูกบอนนะคะ เวลามา ฝนหยุดแล้วนะคะ แต่ก็มีปรอยๆมาเดี๋ยวเสียเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอ่อ ถ้าหน้าฝนนะคะ เข้าสวนก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าเอ่อที่ <laughs> มันจะเลอะเทอะนะคะ แล้วก็ทางยังไม่ได้ปรับดีนะคะ ยังไม่ได้ปรับดี พรรณภาก็เดี๋ยววันนี้จะเข้ามาเก็บไม้นะคะ เก็บไม้ไปแล้วก็แวะมาชมไม้ เฮียบ้าง เผื่อได้อะไรไปเอ่อ สวยๆงามๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมด้วยแหละว่ามีอะไรที่สวยๆเมื่อกี้นะคะ อะไรนะมณีจันทร์ อ่าเดี๋ยวจะให้ชมนะคะมณีจันทร์หลายท่านนะคะ ที่อยากได้เนาะ เฮียทำจำนวนไปแต่ว่าเขา เผือกค่ะนี่อันนี้น่าจะเป็นหน่อเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนี่มณีจันทร์ค่ะเนี่ย เขาก็สวยอยู่นะคะ อันนี้ไม่ได้ติดมิ้นท์มาเนาะที่เอาไปแบ่งเนี่ยใบเนี้ยจะติดมิ้นท์ค่ะเนี่ย เป็นสีเทาๆมา เนี่ยค่ะเขาสวยนะคะมณีจันทร์ เดี๋ยวมาชมไม้พรรณภาก่อนนะคะ มาแล้วเดี๋ยวต้องชมค่ะ ว่าน้องสวยขึ้นหรือยังว้าวสวยขึ้นค่ะ ว้าว นี่คือเพชรบ้านปทุมนะคะ ที่ต้นโตแล้วเนาะก็จะเป็นบอนป้ายอย่างนี้ พรรณภามีจำนวนแบ่งอยู่นะคะ ไซส์ baby กระถางสี่นิ้วตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ โอ้เฮียยังไม่ปลูกอันนี้ให้เลย นานแล้วเนี่ย ตั้งแต่มารอบที่แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้สงสัยน่าจะเป็นเท้าทองอินค่ะ เท้าทองอิน กับบอนพรรณภานะคะต้นนี้เนาะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนี่ก็สวยมาเลยค่ะสีมาเต็มเลยนะคะนี่สีเขามาเต็ม สวยนะคะ มีชื่อในใจแล้วนะคะมีชื่อในใจแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอดูท่าทีก่อนนะคะรอดูท่าทีไม้ก่อนค่ะ โอ้ยเฮียปลูกอะไรไปเนี่ย ท้าวทศรถเหรอเฮีย ท้าวทศรถอ๋อเป็นบอนโบราณนะคะเฮียผ่าทำจำนวนไปเป็นบอนป้ายบอนโบราณ อ๋อเฮียผ่าชิ้นเล็กเหรอทำไมสูงจัง ต้นทรงนี้อ๋อโอเค สีเลิกงามนะคะตอนนี้ก็สีเลิกงามก็มีจำนวนว้าว สวยสวย สวยจึ้งเลย อะไรล่ะคะ อ๋อ นี่นะคะ สวยไหมคะเป็นใบหอกนะคะสำหรับไม้ต้นนี้เนาะเป็นใบหอก เดี๋ยวจะทำการจองชื่อแล้วนะคะนี่เดี๋ยว ใกล้แล้ว ใกล้ใกล้แล้วค่ะอันนี้เป็นมีดสองนะคะมีดแรกก็ทำไปหนึ่งต้นนะคะพอมีดสองมานี่ก็ผ่าได้จำนวนน่าจะสิบต้นที่ยังยังไม่ได้อัพก็มีเยอะ ลายสวย ลายสวยลายสวย อันนี้น่าจะเป็นมณีนพรัตน์นะคะนี่มณีนพรัตน์นี่อย่างเงี้ยได้อยู่เดี๋ยวพรรณภาจะเก็บไปมันมันก็จะมีอย่างนี้ที่ยังไม่เปิดมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เนี่ยปลูกไม้อย่างงู้นอะไรก็ไม่รู้ต้องเลือกเก็บเอานะคะเลือกเก็บไปเลย ก็อันนี้เป็น เศรษฐีปีชวดเหรอคะ เศรษฐีปีชวดเหรอ ไม่ใช่กระถางเนี้ยเฮีย เนี่ยเหรอ ป้ายเขียนว่าเศรษฐีปีชวด อืม แต่อันเนี้ยใช่แน่เนี่ยค่ะเศรษฐีปีชวดแน่นอนค่ะนี่ นี่เปิดแต่ยังไม่ขึ้นชมพูนะคะอันนี้ก็ใช่หมดเลยเศรษฐีปีชวดหมดเลยเนี่ยค่ะ นี่เศรษฐีปีชวด อันนี้ไม้ก็จะโตโตหน่อยนะคะโตไม่เท่ากันอ๋อเฮียวันพฤหัสอันนี้ไม้หน่อหรือไม้อะไรคะ ไม้หน่อวันพฤหัส ป้ายเขียวๆเห็นไหมคะนี่ ป้ายเขียวๆโอ้ย น้องมาซ่อนอยู่นี่ อืมไม้หน่อเหมือนกับไม่ฟื้นเลยนะแต่เฮียตั้งแม่นะคะเนี่ยใส่กระถางใหญ่ไปไหมเฮีย อันนี้น่าจะเป็นไม้แยกหน่อของเฮียทั้งหมดนะคะเนี่ย เฮียตั้งมา เอ่อ อันนี้เป็นเพชรจรัสแสงหรือว่าเดี๋ยวนะคะ นี่น่าจะเป็น เพชรจรัสแสงนะคะ มีแบ่งเดี๋ยวพรรณภาเก็บไปค่ะ เอ่อ ต้นนี้ บางทีนะคะก็ต้องดูอาจารย์เมือง อาจารย์เมืองนะคะต้นนี้บางทีก็ต้องดูป้ายชื่อเหมือนกันนะคะ <laughs> อันนี้สวยอะ เพชรติวานนท์ค่ะอุ้ยเพชรติวานนท์สวยค่ะสวยนะนี่เพชรติวานนท์ ว้าวได้หลายกระถางอยู่นะคะนี่เดี๋ยวเก็บไปมีอาจารย์เมืองตรงนั้นสวยๆแต่ว่าหญ้าขึ้นเต็มเลย <laughs> หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ ค่ะมาดูตู้นี้นะคะยังไม่ได้ไปเก็บไม้ตู้นั้นเลยมาเปิดตู้นี้แล้วเท้าทศรสนะคะเป็นไม้โบราณป้ายสวยด้วยนะคะแต่ว่าน้องจะต้นเล็กนิดนึงนะคะเอาไปเลี้ยงได้แล้วก็นี่ที่จะแบ่งนะคะจะเป็น สาวนครชัยศรีนี่ค่ะผ่าได้แล้วนะคะได้แล้ว อันนี้เป็นเท้าทองอินเฮียผ่าให้แล้วอันนี้เป็นเป็นไม้หน่อค่ะไม้หน่อเนาะ ไม้หน่อเฮียเปิดเปล่า ทีนี้จะมีจะมีไอเนี่ยค่ะราศีมีนเนาะน่าจะเป็นมีนแผงนะคะแล้วเขาก็ไม่เปิดมาเยอะ เยอะมาก เดี๋ยวพรรณภาจะเอาไปแบ่งเอ๊ะแบ่งสัก <laughs> กี่บาทดีเนี่ย เนี่ยดูสิคะ คือเขาไม่เปิดมา ก็ก็ เดี๋ยวเอาไปไปเลี้ยงลุ้นไม่งั้นก็เดี๋ยว ยังไงดีไปแบ่ง เอฟ ซี อันนี้เป็น เป็นบอลกราบอะไรนะทวิภพค่ะเนี่ย มีโว มีเมืองเกาะเกต เอฟ ซี จะเอาเกาะเกตนะคะพอได้อยู่เดี๋ยวพรรณภาคัดให้เนาะพรรณภาเอ่อติดติด ติดจอง ติดจองอะไรนะเมืองเกาะเกต อืมติดจองเมืองเกาะเกตค่ะ อันนี้เฮียเพิ่งปลูกใหม่มาก็ ไอ้นี่อยู่ ก็ทยอยปลูกนะคะเฮียก็ทยอยปลูกที่โตๆแล้ว อันนี้น่าจะเป็นมณีจันทร์แต่แบบเฮียปล่อยให้โตแล้วค่ะ โอ้ยไม้ของพรรณภาเฮียยังไม่อัพกระถางให้นะคะนี่สวยขนาดนี้เลย เฮียไม่อัพกระถางให้เลย เนี่ย เฮียบอกไม่มีเวลา โอ้ยสวยด้วยนะคะเนี่ยช่วงนี้น้องจะโดนแดด จะโดนแดดน้อยนะคะนี่สวยไหม สวยไหมคะ เนี่ยต้นนี้ก็สวยค่ะต้นนี้ก็สวยอุ้ย จึ้งๆทั้งนั้นเลยน่าจะได้อีกสักกี่ต้นเนี่ย เดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสามสี่ สี่หก ต้นนี้ไม่ใช่ <laughs> ต้นนี้ไม่ใช่ สิบต้นค่ะโอ้ยได้สิบต้นอยู่นะคะเนี่ยไม้ได้อีกสิบต้น เดี๋ยวตั้งฟอร์มใหม่ได้อีกสิบต้น ฟูจิ ฟูจิสวยๆ คือไม้อะเวลาปลูกนะคะก็จะก็จะอยู่คนละตู้คนละอะไรแยกกันไปเวลามาเก็บก็ต้องก็ต้องแบบ เหมือนกับว่าต้องคัดไปนะคะบางทีเฮียแกก็ไม่ได้คัดไปให้เก็บเก็บไปก็ หลงเหลืออะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะ สงสัยเป็นไม้หน่อแน่เลยค่ะถ้าเป็นทรงเนี้ยเนี่ยผ่า ไป เพชรสุวรรณโชติเขาสวยนะคะเนี่ยสวยนะ ค่ะอวดไม้ต้นนี้นะคะเป็นบับเบิ้ลบีนะคะบับเบิ้ลบีเลี้ยงสงสัยแดดจะเยอะไปเนี่ยแดดเยอะนะคะน้ำน้องก็แห้งเหมือนกัน เฮียขังเดี่ยวไว้ ค่ะเนี่ยค่ะ เหลืองเขียวนะคะ ค่ะไม้นะคะต้นนี้เนาะเป็นสัตตบงกฎ น้องมีนามว่าสัตตบงกฎเฮียบอกว่าหาไม่เจอเนี่ยพรรณภาต้องมาหาให้เฮียแล้วเดี๋ยวจะต้องผ่าค่ะ ดูมณีล้อมนะคะก้านใบเขาแข็งแรงมาก ใหญ่แข็งแรงใบแข็งแรงมากนะคะสำหรับมณีนี่ เนี่ยค่ะแข็งแรงมากเลย อมตะจริงๆเลยนะคะสำหรับมณีเนี่ยเขาแข็งแรงแล้วก็เวลาเอายกออกไปนอกตู้นะคะเขาไม่ค่อยมีปัญหานะคะเขาไม่ค่อยอ่อนแอเขาเป็นไม้ที่แข็งแกร่งมากมาก ตู้นี้เป็นดาราค่ะ ดาราก็อมตะไม่แพ้กันเพราะว่าสีเขาสวยมากๆเลยดารานพรัตน์นะคะเนี่ยเห็นไหมทรงใบเขาสวยสวยมากๆอันนี้คือแผงที่แผงชมพูนะคะก็จะมีอยู่สามต้นต้นนี้จะเข้มหน่อยเนี่ยเก็บตั้งแม่ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะเดี๋ยวพรรณภาแบ่ง มีดาราที่เป็นกระถางหกนิ้วนะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะเนี่ย สี่นิ้วแบ่งอยู่สามร้อยนะคะ ก็ถ้าเป็นหกนิ้วอย่างนี้นะคะเลี้ยงน้องโตอย่างนี้แล้วนะ แบ่งอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อย นี่ถ้าสนใจนะคะพรรณภาแบ่งแปดร้อยเดี๋ยวเอาไปอัพกระถางเนี่ย ขึ้นแปดได้แล้วนะคะขึ้นแปดขึ้นสิบได้แล้วเนี่ยฟอร์มสวยด้วยค่ะเขาขายกันพันกว่าบาทเลยนี่อีกต้นหนึ่ง สวยมากๆค่ะ สวยมากๆเลยอ่าค่ะใครสนใจนะคะต้นนี้ฟอร์มอย่างนี้เนาะพรรณภาแบ่งนะคะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทแต่ว่าถ้าเป็นไซส์ สี่นิ้วนะคะแบ่งอยู่ที่สามร้อย ค่ะต้นนี้นะคะพรรัตนะนะคะนี่เดี๋ยวจะทำการผ่าแล้วเพราะว่าออกหน่อมาอยู่ประมาณ สามสี่ หน่อแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สวยนะคะสำหรับพรรัตนะพรรณภาก็ อัปเดตไปในช็อตแล้วนะคะสำหรับต้นแม่ต้นนี้แหละค่ะที่พรรณภาอัพไปค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะพรรณภาก็เก็บไม้อะแต่ว่ายังเก็บได้ไม่หมดนะคะก็ใส่กล่องอย่างเงี้ยค่ะพรรณภาเก็บไม้แล้วแหละเอ่อเต็มกล่องแล้วแล้วก็ยังเหลือส่วนบางส่วนที่แบบอยากได้ไปอีกนะคะ <laughs> แต่ฝนเนี่ยมารอบสองแล้วค่ะรอบสองน่าจะเป็นอุปสรรคที่แบบว่าทำให้เราทำงานไม่สะดวกนะคะแล้วก็น่าจะไม่ได้ชมไม้อีกแล้วละค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็พรรณภาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะก็สวนเล็กๆนะคะสวนพรรณภาขาเลาะเนาะเรามีสวนที่จะ support เอฟ ซี นะคะก็จะพยายามทำไม้ออกมาให้สวยๆนะคะแล้วก็จะพยายามติดตามไม้ใหม่ๆนะคะเข้าสวนเพื่อที่จะมาทำจำนวนแล้วก็แบ่ง เอฟ ซี นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วต้องขอบพระคุณคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามกันมายาวนานใครที่เพิ่งผ่านมานะคะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะเราจะแบ่งไม้กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีนะคะ